สวัสดีค่ะ พบกับครูแอลเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูแอลจะพานักศึกษาทุกๆคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับชนิดของคำในภาษาไทยกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่าชนิดของคำในภาษาไทยมีคำประเภทไหนบ้าง ติดตามกันเลยค่ะ ชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ มีอยู่เจ็ดชนิดนะคะ ได้แก่คำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษคำบุพบทคำสันธานและคำอุทาน มารู้จักคำแรกกันเลยนะคะคำนามคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ และคำที่บอกกิริยาอาการ หรือลักษณะต่างๆทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมของประโยค ตัวอย่างเช่นคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วไป เรียกชื่อสัตว์ได้แก่ แมว ช้าง หมู ถ้าเรียกชื่อสิ่งของได้แก่ ดินสอ พัดลม โต๊ะ ส่วนคำที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะบุคคลหรือสถานที่ ถ้าเรียกชื่อสถานที่ได้แก่ โรงเรียน กรุงเทพมหานคร ถ้าเรียกชื่อคนได้แก่ สมศักดิ์ พรทิพย์ คำที่ใช้แสดงการรวมกันเป็นหมวดหมู่ บอกหมวดหมู่ได้แก่ ฝูง กรม กอง โขลง อย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีนกบินมาหนึ่งฝูง แสดงว่านกไม่ได้มีบินมาเพียงแค่ตัวเดียว แสดงว่าบินมาตั้งแต่สองตัวเป็นต้นไปใช่ไหมคะ ส่วนคำที่ใช้บอกอาการหรือคุณลักษณะที่ไม่มีตัวตน บอกอาการหรือบอกคุณลักษณะที่ไม่มีตัวตน จะมีคำว่าการและความนำหน้าคำกริยา เช่น ความสูง คำที่บอกลักษณะหรือลักษณะนามนะคะ เป็นนามที่ใช้ตามนามอื่นนะคะ เพื่อบอกลักษณะของสิ่งต่างๆ อย่างเช่น เราจะบอกลักษณะนามของนาฬิกา ก็คือนาฬิกาหนึ่งเรือน วัวสามตัว และบ้านสามหลัง สอง คำสรรพนาม คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม หรือข้อความที่กล่าวมาแล้ว ในกรณีที่ไม่ต้องการกล่าวคำนั้นซ้ำอีก ทำหน้าที่เช่นเดียวกับคำนาม สรรพนามแทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่กล่าวถึง อย่างเช่น ข้า ข้าพเจ้า กระผม ผม เรา อาตมา ฉัน เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ก็คือสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ส่วนเธอ ท่าน มึง เอง พระคุณเจ้า เป็นสรรพนามแทนผู้กำลังพูดด้วย หรือผู้ฟัง ก็คือสรรพนามบุรุษที่สอง ส่วนเขา พวกเขา พวกมัน เป็นสรรพนามแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง ก็คือสรรพนามบุรุษที่สาม สรรพนามที่กำหนดให้รู้ความใกล้ไกล อย่างเช่น นี่ โน่น โน้น สรรพนามคำถาม เช่น ใคร อะไร ที่ไหน อันไหน สาม คำกริยา คำกริยาคือคำที่แสดงการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งของคำนาม คำสรรพนาม หรือแสดงการกระทำของประธานในประโยค ใช้วางต่อจากคำที่เป็นประธานของประโยค ตัวอย่างได้แก่ วิ่ง ยืน เดิน นั่ง นอน พูด ไป กิน เล่น คำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับข้างท้ายจึงจะได้ความสมบูรณ์ตัวอย่างเช่นนักเรียนซื้อหนังสือถ้าไม่มีคำว่าหนังสือเราก็ไม่รู้ว่านักเรียนซื้ออะไรใช่ไหมคะแสดงว่ามีกรรมมารับข้างท้ายก็คือหนังสือนะคะส่วนนายแดงกินข้าวจะมีกรรมมารับข้างท้ายคือข้าวนะคะถ้าบอกว่านายแดงกินเฉยๆเราก็ไม่รู้ว่านายแดงกินอะไรใช่ไหมคะเราประโยคนี้ก็เลยต้องบอกว่านายแดงกินข้าวนะคะกินเป็นกริยานะคะส่วนข้าวเป็นกรรมนะคะ คำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับข้างท้ายนะคะอย่างเช่นนกร้องเธอร้องไห้นะคะคำกริยาที่ต้องอาศัยส่วนเติมเต็มหรือต้องมีกรรมมารับอย่างเช่นฉันเป็นแม่บ้านเธออยู่ภูเก็ต สี่ คำวิเศษคำวิเศษคือคำที่ใช้ประกอบคำนามคำสรรพนามและคำกริยาเพื่อบอกลักษณะหรือรายละเอียดของคำนั้นๆคำวิเศษส่วนมากจะวางอยู่หลังคำที่ต้องการบอกลักษณะหรือรายละเอียดคำวิเศษได้แก่สูงต่ำดำขาวแก่ร้อนเย็นเล็กใหญ่ตัวอย่างเช่นเขาใส่เสื้อสีแดงคำวิเศษของในประโยคนี้คือว่าคือคำว่าสีแดงนะคะแอมเรียนหนังสือเก่งคำวิเศษได้แก่คำว่าเก่ง ส่วนคนตัวสูงวิ่งเร็วคำวิเศษในประโยคนี้ก็คือสูง ห้า คำบุพบทคำบุพบทคือคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างประโยคหรือคำหน้ากับประโยคหรือคำหลังคำบุพบทที่บอกสถานที่ได้แก่ในนอกบนใต้ล่างไกลใกล้อย่างเช่นนกเกาะอยู่บนต้นไม้ ส่วนคำบุพบทที่ใช้บอกความเป็นเจ้าของได้แก่แห่งของตัวอย่างเช่นการรถไฟแห่งประเทศไทยคำบุพบทแสดงความเป็นผู้รับหรือแสดงสิ่งที่ทำกริยาได้แก่กับแก่แด่ต่อโดยเพื่อด้วยอย่างเช่นฉันบริจาคสิ่งของแก่ผู้ประสบภัย หก คำสันธานคำสันธานคือคำที่ใช้เชื่อมข้อความหรือประโยคให้เป็นเรื่องเดียวกันตัวอย่างคำสันธานที่ใช้เชื่อมความขัดแย้งได้แก่คำว่าแต่กว่าก็ถึงก็ตัวอย่างเช่นกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้พี่ไปโรงเรียนแต่น้องอยู่บ้านส่วนคำสันธานที่ใช้เชื่อมความที่คล้อยตามกันได้แก่คำว่ากับพอก็ครั้นก็ตัวอย่างประโยคเช่นพ่อกับแม่ไปเที่ยวพอฝนหายตกฟ้าก็สว่างคำสันธานที่ใช้เชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันอย่างเช่นคำว่าเนื่องจากจึงฉะนั้นเพราะตัวอย่างประโยคเช่นเนื่องจากฉันตื่นสาย จึงไปทำงานไม่ทัน สาเหตุของวัยรุ่นติดยา เพราะครอบครัวแตกร้าว และคำที่เจ็ดนะคะคำอุทานนะคะคำอุทานคือคำที่เปล่งออกมาแสดงถึงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูด มักอยู่หน้าประโยค และใช้เครื่องหมายอัศเจรีกำกับหลังคำอุทานนะคะ ตัวอย่างคำอุทานได้แก่ โถ อุ๊ย อ้าว อ้า วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของคำครบทั้งเจ็ดชนิดกันไปแล้ว และตอนนี้ครูครูก็อยากจะรู้ว่านักศึกษาได้ความรู้อะไรไปกันไปบ้างนะคะ อย่างน้อยจะต้องตอบคำถามของครูที่กำลังจะถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะคำในข้อใดเป็นคำนามทั้งหมดกอไก่ สมศรี ด้าม โทรศัพท์ ขอไข่ สมชาย เดิน หัวเราะ คอควาย สมหญิง กิน ปลา งองู สม วิ่ง เลี้ยว เราจะมาวิเคราะห์ข้อกอไก่กันเลยนะคะ สมศรีเป็นคำอะไรนะคะ นักเรียนตอบ คำนามนะคะ ด้ามเป็นอะไรคะ คำนามที่บอกลักษณะนะคะ ก็คือลักษณะนามนะคะ ส่วนโทรศัพท์ก็เป็นคำนามเช่นกัน แสดงว่าข้อที่ถูกต้องในข้อหนึ่งได้แก่ข้อกอไก่นะคะ ส่วนข้อที่สองมาวิเคราะห์กันต่อนะคะว่าสมชายนี่เป็นคำอะไรคะคำนาม เดินเป็นคำกริยา หัวเราะเป็นคำกริยานะคะ ส่วนคอควายสมหญิงเป็นคำนาม กินเป็นคำกริยา ปลาเป็นคำนามนะคะ ส่วนงองูนะคะ สมบูรณ์นะคะ เป็นคำนามนะคะ วิ่งนะคะ เป็นคำกริยา เลี้ยวเป็นคำกริยาเช่นกันค่ะ ข้อสองนะคะคำว่าเขาในข้อใดเป็นสรรพนามบุรุษที่สามกอไก่ นกเขาตัวนั้นขันเสียงใส ขอไข่ เราใช้มีดเขาควายคว้านมะพร้าวน้ำหอม คอควาย ฉันจะพูดให้เขาใจอ่อนเอง เธอรอหน่อยนะ งองูภูเขาลูกโน้นอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ เรามาวิเคราะห์ข้อกอไก่กันก่อนนะคะ นกเขาตัวนั้นขันเสียงใสนะคะ เขาตัวนี้เป็นชื่อของนกนะคะ ไม่ได้เป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ส่วนขอไข่นะคะ เราใช้มีดเขาควายคว้านมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เขาควายในที่นี้เป็นชื่อของมีดนะคะ คอควาย ฉันจะพูดให้เขาใจอ่อนเอง เธอรอหน่อยนะอ่าฉันฉันจะพูดให้เขาใจอ่อนแสดงว่าฉันพูดกับเธอนะคะอ่าพูดให้เขาเขาผู้นี้เป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะคะ แสดงว่าคำตอบในข้อที่สองนี้ตอบข้อคอควายนะคะ ส่วนข้ององูนะคะภูเขาลูกโน้นอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูเขาตรงนี้เป็นชื่อเอ่อเป็นชื่อของคำว่าภูเขาอยู่แล้วนะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อใดมีคำกริยานะคะกอไก่มะม่วงเขียวเสวย ขอไข่เสื้อสีฟ้า คอควาย เย็บผ้า งองู ตุ๊กตาดินเผา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนคิดว่าคำตอบไหนถูกคะ อ่าถูกต้องค่ะข้อคอควายนะคะเย็บผ้านะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องในข้อสามค่ะข้อที่สี่นะคะข้อใดมีคำวิเศษบอกสถานที่กอไก่พวกเราต้องขยันขอไข่รถไฟขบวนนั้นจอดทุกสถานีคอควายเขากำลังนั่งกินข้าวงองูเราเดินขึ้นบันไดนะคะเรามาวิเคราะห์ข้อกอไก่กันก่อนนะคะพวกเราต้องขยันมีคำวิเศษบอกสถานที่ไหมคะไม่มีนะคะข้อขอไข่รถไฟขบวนนั้นจอดทุกสถานีมีคำวิเศษที่บอกสถานที่ไหมคะ มีนะคะทุกสถานีนะคะที่บอกอ่าเป็นคำวิเศษที่บอกสถานที่นะคะส่วนสรุปแล้วคำตอบของข้อที่สี่นะคะคือตอบข้อขอไข่นะคะส่วนข้อคอควายเนี่ยเขากำลังนั่งกินข้าวไม่มีคำวิเศษที่บอกสถานที่กินข้าวเลยใช่ไหมคะส่วนงองูนะคะเราเดินขึ้นบันไดก็ไม่มีคำวิเศษที่บอกสถานที่เลยค่ะ ข้อห้าคำว่าของในข้อใดเป็นคำบุพบทกอไก่คุณพ่อซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉัน ขอไข่น้องวางของเกลื่อนกลาดพื้นห้องคอควายเก่งเป็นนักกีฬาของโรงเรียนงองูโต๊ะไม่อยู่ในห้องเก็บของนะคะเรามาวิเคราะห์ข้อกอไก่กันก่อนนะคะคุณพ่อซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉันของในที่นี้นะคะเป็นคำนามนะคะไม่ได้เป็นคำบุพบทนะคะส่วนขอไข่นะคะน้องวางของเกลื่อนกลาดบนพื้นห้องของในที่นี้ก็เป็นคำนามเหมือนกันนะคะส่วนข้อที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนะคะเก่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนนะคะเป็นคำบุพบทนะคะเพื่อให้แสดงถึงว่าเก่งเป็นนักกีฬาของโรงเรียนโรงเรียนเป็นเจ้าของของนักกีฬาที่ชื่อเก่งนะคะส่วนงองูโต๊ะไม่อยู่ในห้องเก็บของของในนี้ก็เป็นคำนามเหมือนกันค่ะ ข้อหกนะคะจงเติมคำสันธานลงในช่องว่างที่กำหนดให้ หกจุดหนึ่ง ก้อยชอบทานส้มตำปูปลาร้าแก้วชอบทานตำไทย หกจุดสอง ส้มโอนอนหลับในห้องเรียนส้มโอสอบตก หกจุดสาม ฉันถามเพื่อนว่าจะเที่ยวทะเลไปปีนเขา หกจุดสี่ พ่อ แม่ทำงานเป็นข้าราชการนะคะ เรามาวิเคราะห์ข้อ หกจุดหนึ่ง กันก่อนนะคะ หกจุดหนึ่ง จะสังเกตว่า เป็นประโยคที่ขัดแย้งกันก้อยชอบทานปูปลาร้าคำที่ใช้เชื่อม คำสันธานที่ใช้เชื่อมความขัดแย้งกันนะคะก็คือแต่นะคะแต่แก้วชอบทานตำไทยนะคะ ส่วน ประโยค หกจุดหนึ่ง นะคะก็คือก้อยชอบทานส้มตำปูปลาร้าแต่แก้วชอบทานตำไทยนะคะส่วน หกจุดสอง นะคะส้มโอนอนหลับในห้องเรียนส้มโอสอบตกนะคะแสดงว่าคำสันธานนี้ใช้เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะประโยคที่ออกมาจึงเป็นเพราะส้มโอนอนหลับในห้องเรียนส้มโอจึงสอบตกนะคะส่วน หกจุดสาม ฉันถามเพื่อนว่าจะเที่ยวทะเล ไปปีนเขาแสดงว่าคำสันธานนี้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นประโยคที่สมบูรณ์ในข้อนี้ก็คือฉันถามเพื่อนว่าจะเที่ยวทะเลหรือไปปีนเขานะคะส่วน หกจุดสี่ นะคะมีให้เติมก่อนหน้าคำว่าพ่อก่อนหน้าคำว่าแม่ทำงานเป็นข้าราชการนะคะแสดงว่าคำสันธานที่ใช้เชื่อมนี้เป็นคำที่คล้อยตามกันนะคะประโยคที่สมบูรณ์ในใน หกจุดสี่ นี้ก็คือทั้งพ่อและแม่ทำงานเป็นข้าราชการ ข้อเจ็ดข้อใดใช้คำอุทานได้ถูกต้องกอไก่อนิจจังทำไมสวยเหลือเกินขอไข่แหวะเธอรีบมาทางนี้เร็วๆด้วยนะคอควายชโยทีมฟุตบอลไทยทำไมไปไม่ถึงดวงดาวงองูโอ๊ยทำไมเจ็บปวดขนาดนี้เรามาวิเคราะห์ข้อกอไก่กันก่อนนะคะอนิจจังทำไมสวยเหลือเกินถ้าเกิดว่ามีคนชมว่าเราสวยแต่ใช้คำอนิจจัง เราจะดีใจหรือเสียใจดีคะ ต้องเสียใจอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะเพราะว่าคำอนิจจังเนี่ยไม่ได้เป็นคำอุทานที่บ่งบอกว่าทำไมเราสวยเหลือเกินใช่ไหมคะข้อนี้ตัดไปได้เลยนะคะส่วนแหวะเธอรีบมาทางนี้เร็วๆด้วยนะคำว่าแหวะเธอรีบมาทางนี้เร็วๆด้วยนะเนี่ย เป็นใครที่บอกว่ามาทางนี้แล้วใช้คำว่าแหวะเราอยากจะไปไหมคะไม่อยากไปนะคะคำนี้ก็ตัดไปเลยนะคะส่วนคอควายชัยโยนะคะชัยโย ก็คืออาการของคนดีใจทีมฟุตบอลไทยทำไมไปไม่ถึงดวงดาวดีใจเหรอคะว่าทำไมฟุตบอลไทยไม่ไปไม่ถึงดวงดาวอ่าประโยคนี้ก็ตัดออกเช่นกันเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคืององูโอ๊ยนะคะทำไมเจ็บปวดขนาดนี้นะคะวันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับชนิดของคำทั้งเจ็ดชนิดในภาษาไทยกันไปแล้วนะคะแล้วครูก็ได้พาทำพาทวนทบทวนด้วยการทำแนวข้อสอบด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างพอเข้าใจกันบ้างไหมคะถ้ายังไม่เข้าใจอย่าลืมค่ะกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะทบทวนบทเรียนไปเรื่อยๆฝึกทำข้อสอบไปเรื่อยๆนะคะจะทำให้เราเข้าใจและทำข้อสอบได้ไม่ยากเลยนะคะ ว่าแต่ครั้งหน้าครูจะมาสอนเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามกันให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้ครูแอลก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ